ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ เรามาถึงแล้ว <laughs> ปุ่นน้องปีได้จะคลิปแล้วล่ะมื้อนี้
บ่ดีบ่ทายเมื่อยนอนเนาะก็ตื่นตัวจักหน่อยพุ่นล่ะ ตันแล้ว
พี่ <laughs> ได้จะคลิปตัน
ตันละ
เย่บ่ทันได้จะคลิปเอเริ่มคิดบ่ออกเลยเด้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
พี่น้องบ่หยอกกันดีๆ
ไปเขาก็ไม่เอาอยู่ดี ไปทำไม ไปเวทีที่เขาเอาตัวเองไม่ดี
มันสิไปเอิ้นน้องแน่นนี่ลงมานอนข้างล่างนางสิลงมาบ่มันบ่เป็นปลาสมน่ะติ แนน แนนนี่
เขาเปิดทั้งบนมันเลยบ่ไหล
นั่นถ้าแม่นอยู่คันซื้อเลขก็ถือ <laughs> มันบ่ไหล
ว่า
แนนนี่ ลงมานอนข้างล่างบ่ ฮะ ลงมานอนข้างล่างบ่นี่มานอนสาดแม่นี่มา มามันร้อนลูกมาลงมา เอิ้นนางลงมานอนข้างล่างมันร้อนพี่น้อง มันร้อนมันร้อน มาแม่เอาสาดให้มีหมอนบ่ ลงมาลงมาข้างล่าง ยากค่ะก็ยากลูกหน่อยพี่น้อง คือว่าเอาผ้ามาโปกมาอย่างนี้ล่ะลูกพุ่นพุ่นพุ่นมาพี่ มาพี่มาพี่ นี่นี่มานี่ละนี่ มามา เอาผ้าห่มหน่อยมาปลูกมาอย่างนี้ นอนก็ได้ เออ อันนี้ล่ะ คือบ่หมอนมาเนี่ยล่ะ เอาหมอนอ่อนผ้ามาปลูกตัวนอน เอาหัวไปทางฝุ่นแล้วเอาหัวเอาอย่าเอาตีนไปทางเราด้วยเอาหัว ขึ้นไปเอาหมอนเอาหยังไป เอาหมอนแล้วผ้าห่มหน่อยลงมาปกขาปกแข้งตัวผู้หญิงนอน แม่ก็ดีได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องดูแล เท่าที่ดูแลได้ บ่รู้ว่าเราสิอยู่นำเขา เขาสิอยู่นำเราได้ส่ำใดเนาะพี่น้องดูแลกันไปเนาะ ว่าจั่งใด โอ้คือปกหน้ายันแตหน้าดำแท้เนาะเนาะ
โอ้ยมันดำอยู่แล้ว
แม่ลำไยเราก็สู้ค่ะเลยพี่น้อง แม่หมู่บ้านนี่สวัสดีค่ะคุณแม่ลำไยคนสวยของลูก
สวัสดีค่ะ ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยหกโลประมาณบ่
น้ำหนักแม่
น้ำหนักได้มาเมื่อวานนี่จนว่าวิน
แม่น หมู่บ้านนี่แม่เราสู้ค่ะพี่น้องเมื่อยบ่แม่
เข้าเลี้ยงไปห้อง เอ
พี่นาสิปลดแล้วพี่นาสิปลดแล้ว
อมันล่า ล่าให้ล่าขาด
โอ้ ยเราสู้ค่ะ พัดลมพัดลมแม่ติ๋ม พัดลมแม่ติ๋มเอ๋บ้างเลยพี่น้อง
พัดลมแล่นหลายหลายรถกับซิ้วขาดปิดตัวเนาะ
อืม แต่ว่าคนน่ะสู้แต่ว่าพัดลมน่ะไปแล้ว นี่แม่ข่อย อันได้ยินเสียงเล่าเลยมีแห้งหูหล่นอืม ลงปั๊มลงปั๊มแม่สิเป็นคนเช็คแบบเช็คดีมากแม่จะทำงานดีมากเลยนะคะ อันนี้รถขั้นไม่ติ เอาผ้าแม่ละ เอาผ้าเอาหมอนหน่อยลงมาลูก ใส่มองมองเขาตั้งไว้ที่อยู่ฟังทั้งพุ่นแม่นบ่แม่ทั้งพุ่นบ่ ทั้งหลังบ่ <coughs> อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรถบัสจอดเนาะ รถคันนี้เป็นรถลูกเขยแม่ลำไย รถเล่าหั่นล่ะแต่ว่าลูกเขยเราขับ นี่นี่ของแม่อีแม่เราขี่คันนี้ มามีเอามะขามแปรบ่อยากบ่
นี่
ซื้อมาให้แม่เด้อหั่นน่ะ
อยากกิน
เดี๋ยวมาใหม่หน้ารถให้เด้อ
เอาไว้หน้ารถ
เอ้ย มาลงมาละ ลงมาลูกลงมา นอนข้างล่างมันจะได้ ถือแดดถือลมมันค่อยสิผู้ใหญ่มันผู้น้อยโพด มันบ่ถือลมจักเที่ยหลาย <laughs> นอนโลดแม่สินอนนี่หรอกนอนสาดพื้นนั่นล่ะนอนโลดนอนผู้เดียวโลด
นอนไปหลายชั่วโมงอยู่ แล้วตูนคนขับ
ปูสาดให้เรา นอนเลยลูกนอนเลย ตื่นหนึ่งก็ยังมีแห้งเคียงใกล้ก็ไม่ได้นอน แม่ ฮอดมื้อแลงมันสิเต็มคู่ให้แม่บ่ล่ะ
ที่มันติดตอนนู้นตอนนั้นที่เอง
อันนี้ก็คือบริเวณ ลูกเต้าอันนี้ทีมงานนะคะ เป็น บริเวณจอดรถนะพี่น้องเนาะ รถทั้งหมดมีสี่คัน คันแดงคันม่วง คันลายฟ้า แล้วก็คันไม้ของเสียนนท์ที่เพิ่นซื้อข้างหลัง อันนี้ก็คือลูกเต้าทีมงานนะสาธุ ลูกเต้าทีมงานนอน ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณในทุกกำลังใจนะคะ ที่อ่า นำเบิ่งนำแยง บริเวณโรงเรียน สำรวจห้องน้ำกันว่าอยู่ไส เป็นบริเวณห้องน้ำข้างหลัง มื้อนี้ก็ชิวๆสามร้อยกว่าโลพี่น้อง สิพาย่างกลับไปหม้องเก่า เมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดแหน่น้อผู้ใด ไปเบิ่งลำสวดส่งดวงวิญญาณแม่ติ๋มก็ เฮ็ดได้เท่า เท่าสุดความสามารถล่ะไปอาจจะ ดีได้ไม่ไม่บ่เท่าใด อาจจะได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ อ่ะ ก็ทำด้วยใจเฮ็ดด้วยใจเนาะ ก็เฮ็ดการบ้านได้ คิดว่า ดีกว่ารอบแรกอยู่ แฮ่งคิดยากอยู่โอ้เฮ็ดได้บ่น้อวะแม่ติ๋มว่า พอนั่งลงบอดบอกว่าแม่ติ๋มเอ้ยลำสวดส่งดวงวิญญาณเด้อว่าซั่น ก็ติวก็ อ่า ติวแล้วก็ให้ลูกเพิ่นลอกก่อนลำให้ใหม่เนาะ
ตรวจอะไร
สาดเพิ่นน้อยก็ปูให้ลูกสาวนอน นางก็บ่มีไผคันบ่ มีเฮาถ้อยทีถ้อยอาศัยคันบ่มีเฮาก็จักสิไปเว้านำไผ จักไผสิเบิ่งสิแยงเนาะเพิ่นก็มาตัวคนเดียวคือกัน แต่ว่าแม่ติ๋มมาตัวคนเดียวก็จริงอยู่แต่ว่าประสบการณ์เฮาหลายกว่าเขา เขาบ่มีประสบการณ์อิหยังเลยพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ก็เป็นบริเวณ นั่นนี่สวัสดีค่ะ นอนนี่เด้อ เออ นอนนี่ล่ะฮะเวลานอนก็หาผ้าห่มมาปกขาปกแข้งมันค่อยบ่น่าเกลียดผู้หญิง นอนนี่ น้ำก็จะไหลบ่บุมื้อแลงก็ได้ ถ้าคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเสียงเวทีลงบึมๆนะพี่น้องเสียงเล็บ สงสัยอยู่ฟังทางพุ่น กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นี่เด้อพี่น้องอย่าเป่าถิ่มกันเด้อ บ่ทันเก่งเด้อบ่ทันเก่งย่างย่างย่างคือเก่าขอบคุณค่ะ